สวัสดีครับผมก็หลังจากที่ผมไปลงไอคลิปที่แล้วที่ผมเตรียมรถไปนะครับ ว่าผมจะไปแข่งวันอาทิตย์ก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมอันนี้คืออัดวันที่8นะวันเสาร์ มีคนไปคอมเมนต์ว่าอยากให้อธิบายหน่อยว่าเราจะไปแข่งงานนึงเนี่ย เราต้องเตรียมตัวอย่างไงบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่า ช่วงนี้เขามีงานแข่งอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ครับผมก็ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ นี่ผมเอามาจากเพจที่เขาจัดการแข่งขันเลยนะครับ ก็ผมจะแยกอย่างนี้ก่อนว่า Crush Gear เนี่ย มันไม่มี Official ในการจัดแข่งนะครับเหมือนยกตัวอย่างนะครับพวกอย่างพวกเบเบดเนี่ย เขาจะมีพวกKC Toy ใช่ไหมเป็น Official ซึ่งได้ลิขสิทธิ์โดยตรงมาจาก ทางญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเป็นการจัดแข่งนะ แล้วก็ จัดแข่งปีนึงก็จะเรียกว่าอะไรหาตัวแทนเพื่อได้ไปแข่งญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นงานแบบ Official แค่เขามี Official แต่ว่าส่วนของ Crush Gear เนี่ย คือมันไม่มี Official นะครับ ผู้จัดที่แข่งจัดแข่งทั้งหมดตอนนี้ เรียกว่าเป็นการจัดตาม ผู้ได้เห็นภาพก็คือจัดตามเอกชนหรือว่าตามร้านต่างๆ ที่เขาตามงานต่างๆนะครับ ไม่มีตัวแทน เพราะว่าสินค้า Crush Gear ตอนนี้มันไม่มีผลิตแล้วนะครับผม ก็ถ้าถามว่าทุกคนอยากจะเริ่มยังไงใช่ไหมอย่างคำถามที่มีคนเขาถามมาในคอมเมนต์ก็คือว่า ค่าสมัครแข่งเท่าไหร่ต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ก็ผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะยกตัวอย่างนะครับนี่ อย่างงานเนี้ย ของรายการเนี้ยผมก็เป็นที่แรกที่ผมเริ่มเหมือนกันนะครับ ก็คือของรายการนี้เลย ก็อย่างรายการนี้เขาค่าสมัครรุ่นละ150 บาทนะครับ ก็คือจะบอกว่ากฎการแข่งขันแต่ละงานน่ะ เราจะเตรียมอะไรไปบ้างต้องติดตามเพจของร้านหรือเพจของงานที่จัด นะครับผมเพราะว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกัน บางที่ รุ่น Open Box เนี่ยแข่ง3คัน ใครได้2ใน3 Best of 3นะใครได้2ใน3ก็ชนะเข้ารอบไปนะครับผม บางที่ก็จัดแบบคันเดียว เป็น Open Box คันเดียวแล้วก็พบกันหมดนะครับ สมมติมี20คนใช่ไหมเราก็จะได้แข่งกับ19คนแล้วใครได้คะแนนสูงสุดที่1ที่2ที่3ที่4มาชิงลำดับ1-4กันอีกทีนึงนะครับผมรุ่น Open Box จะเป็นประมาณนี้ อ่ะแล้วทีนี้เรามาดูรถ Open Box คืออะไร Open Box คือรถที่ มีหน้าตาเหมือนกับ กล่องเลย หรือว่าเรียกได้ว่าแบบแกะกล่องประกอบแล้วก็แข่งกันเลยนะครับผม รุ่น Open Box เนี่ยเป็นนาทีนี้นะนาทีนี้เป็นรุ่นที่มีคนแข่งเยอะที่สุดครับ เท่าที่ผมไปมานะหลายๆงานก็คือเป็นรุ่นที่มีคนแข่งเยอะที่สุดเลยเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรมาก สิ่งที่อาจจะต้องเตรียมจริงๆคือมอเตอร์ครับ ถ้าอยากจะให้ดีหน่อยก็ต้องเป็นมอเตอร์ทามิยานะ แล้วก็แต่ละงานก็จะเราต้องดูรายละเอียดแต่ละงานจริงๆครับแต่ละงานจะ เรียกว่าจำกัดมอเตอร์ ไม่เหมือนกันบางอันก็ open แต่ส่วนใหญ่เขาจะให้ใช้แค่ เทาดำเทาส้มเทาน้ำเงินนะครับก็คือ Rev June Torque June แล้วก็ Atomic นะส่วนใหญ่จะให้ใช้ไม่เกินอันนี้ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับต้องแล้วแต่งานอีกทีหนึ่ง ก็คือแกะประกอบเปลี่ยนได้แค่มอเตอร์ นะครับห้ามใช้ตาไก่ที่เป็นแบบ ทามิยาอย่างเงี้ยนะ ก็คือแล้วก็ต้องเอามาชนกันเลยนะครับประมาณนี้รุ่นนี้ประมาณนี้ แล้วก็จะให้ดูว่าหน้าตากล่องมันจะเป็นยังไงนะ รุ่น Open Box นะเนี่ย จริงๆแล้วรุ่น Open Box กับ Standard เอา Open Box ก่อน Open Box ก็คือเนี่ยหน้าตาประมาณนี้นะครับ ใครอยากเล่นน่ะ ก็ ใครอยากเล่นลงทุนประมาณคันละ100 บาทนะประมาณนี้ ที่บ้านเพื่อนตรงเกษตรนะครับเขาจะเปลี่ยนไปจัดทุกวันพุธนะถ้าใครสนใจอ่ะเขามีแข่งประจำเลยคือ Open Box กับ Standard แล้วเขามีรถขายด้วยก็ถ้าใครสนใจจริงๆอ่ะ ไปได้เลยนะครับ Walk in เข้าไปได้เลยแล้วก็ซื้อรถแล้วก็ประกอบแข่งตรงนั้นได้เลยนะ คอมมูคัต ไม่เรียกงี้ดีกว่า ขอเรียกว่าคอมมูเกียร์สปอร์ตนะ พวก Crush Gear เบเบดอะไรอย่างเงี้ยผมขอเรียกว่าเป็นเกียร์สปอร์ตนะครับผมก็คอมมูเกียร์สปอร์ตนี่เขาจะน่ารักนะผมคิดว่าน่ารัก ทุกคนนะครับผม ก็คือถามอะไรก็จะตอบครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกักผมไม่ค่อยเจอคนที่กักนะครับผม ส่วนใหญ่จะตอบและให้คำแนะนำกันดีมาก เหมือนยิ่งเห็นว่ามีคนเล่นเยอะยิ่งดียิ่งวงการ Crush Gear นี่ไม่ต้องห่วง ตอนนี้คนเล่นเยอะขึ้นเยอะมากๆนะครับผมก็ ถ้าลองไปดูก็ เดี๋ยวผมจะแปะไอ้ลิงก์เพจ Facebook ที่เขาจัดงานทุกวันพุธไว้ให้แล้วกัน แล้วก็ลองเข้าไปดูกันได้ ไปตัวเปล่าเลยก็ได้นะครับผม เพราะว่ามอเตอร์ที่แถมมากับกล่องนี้ก็สามารถแข่งได้เหมือนกัน ถ้าถ่านอ่ะถ้าไม่มีจริงๆถ้าใครไปวันพุธแล้วไม่มีถ่านใช้จริงๆเดินมาหาผมเดี๋ยวผมให้ยืมถ่าน โอเคประมาณนั้นเลยนะ Open Box มีแค่ประมาณนี้ไม่ซับซ้อนแกะกล่องเล่นเลย ค่าสมัครก็อยู่ที่ประมาณเนี่ย แต่ละงานที่ผมไปมันจะอยู่ที่100 ถึง 150นะไม่เกินนี้ ค่าสมัครประมาณนี้ส่วนถ่าน เดี๋ยวแนะนำเรื่องถ่านกันเลยไหม ถ่านก็ส่วนใหญ่ที่ใช้กันนะครับ ช่วงนี้นะ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ที่ผมสัมผัสได้คือเขาพยายามที่จะ service ผู้เล่นใหม่นะ โดยการแบบ ให้ใช้แค่รุ่นแบบ Open Box รุ่น Standard อะไรประมาณนี้นะครับผม ถ่านที่ผมแนะนำนะ เอาแบบที่ผมคิดว่าใช้แล้วดีจริงๆนะ คืออันนี้ นี่ ถ่านของทามิยาสีดำนี่ ผมรู้สึกว่า มันดี ไม่รู้ดียังไง แต่รู้ว่ามันและความรู้สึกเหมือนมันแรงอะนะครับผม แต่ถ้าตัวที่ถูกที่สุด ตัวที่ถูกสุดน่าจะเป็นอันนี้ 950เห็นไหมมิลลิแอม ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ดีด้วย นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่3อันนี้คือฟูจิสึนะ ฟูจิสึนี่เป็นของ แบรนด์อะไรอะจำไม่ได้ หรือก็ของฟูจิสึนี่แหละ โอเค อันนี้ก็ใช้ดีนะ ที่ว่า ที่เขาแนะนำสุดๆ แนะนำอ่ะ ส่วนใหญ่เขาแนะนำตัวสีนี้กัน ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ผมก็ใช้นะ ก็คือผมใช้สลับสลับกันเนี่ยแหละ เนี่ย8อันเนี่ย ก็คือใช้กันนะ4คู่ ส่วนใหญ่จะถ้าใครจะหาไปแข่งงานช่วงนี้จะเป็นแบบไม่เกิน 1,000 นะมิลลิแอม ก็ ไปถ่านแล้วมอเตอร์โอเคเรียบร้อย มอเตอร์ของทามิยาผมรู้สึกว่ามันเสถียรกว่านะก็ถ้าเริ่มต้นแล้วอยากไม่อารมณ์เสียก็ใช้ของทามิยาไปเลยก็ดี ส่วนเครื่องชาร์จอะแล้วแต่งบเลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมอะยังใช้แบบธรรมดาอย่างนี้อยู่นะ ซึ่งพอผมอันนี้คือถ้าไม่อยากเสียหลายรอบอะ มันจะมีสกายอะไรสักอย่าง RC ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันคือแบรนด์สกายใน Shopee อะสกาย RC มันจะอยู่ที่ประมาณ600ถึง800อ่ะ แล้วแต่ร้าน มันจะบอกแบบค่าถ่านค่าอะไรได้เลยนะครับ ว่าชาร์จไปเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมใช้ตัวธรรมดาเนี่ย มันก็ไม่พอแล้ว เพราะว่าผมมีเลขมีความจุถ่านมีโวลต์อะไรที่ผมใช้แล้วดีอ่ะอยู่ในใจแล้ว แต่ว่าเครื่องนี้มันวัดไม่ได้ ใจก็อยากจะสั่งตัวนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผม เน้นไปชาร์จไปแล้วไปจิ้มของเพื่อนเอาครับ ไปจิ้มของเพื่อนในงานนะว่าแบบให้มันได้ความจุถ่านเท่านี้ให้มันได้อะไรเท่านี้ โอเค ก็รุ่น Open Box ไม่มีอะไรมากนะครับ ที่ meta อยู่ตอนนี้ก็เป็นไกคีนะเขายังเปิดไม่หมดนะ แล้วก็จะเป็นของ รุ่น standard ต่อไปเป็นรุ่น standard ถ้าถามผมอะรุ่นเนี้ย สนุกกว่า รุ่นนี้เยอะเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เรา เอาตรงๆก็คือเหมือนหารถที่เก่งมาประกอบแล้วก็ชนกันนะ แต่รุ่นเนี้ย มันต้องเริ่มมีการแต่งสู้กันแล้วเห็นไหม อันนี้จะไม่ใช่รถเดิมๆจากกล่องแล้วนะครับ ก็คือ ณตอนนี้ patch ปัจจุบันนี้ก็คือยังใช้เหมือนกันนะยังใช้16กล่องเหมือนกัน ก็คือสามารถใช้ทั้งหมดเนี้ย เอามา mix รวมกันได้เลยนะครับนี่เห็นไหมเขาบอกว่าใช้ได้ทั้ง Open Box และ Standard ก็คือตามนี้ นะส่วนอันนี้คือไกคินะที่ว่าเป็น meta ปัจจุบันนะครับผมผมก็ใช้อาวุธไกคิอยู่นะ อันนี้ถ้าจะทำจริงๆนะเราไม่ต้องใช้ถึงพวกนี้ก็ได้คนที่อยากลองแบบแข่งอ่ะ สมมติอยากลองแข่งทั้ง2อันเลยนะ เข้าไปในกลุ่ม Crush Gear Thailand Facebook อ่ะ search เลยนะครับผมแล้วไปรับเลยว่าขอเซต6กล่อง เซต6กล่องผมว่าไม่เกิน500หาเซต6กล่องอ่ะไม่เกิน500รวมส่งอะไรประมาณเนี้ย ผมว่ายังมีคนขายได้อยู่นะ ก็คือมันจะเป็นเซต6กล่องที่มีเสือนี่เสือเก่ง เสือนก คาซา โกเกสึ นะครับแล้วก็มีไดโนฟารังแล้วก็เป็นไอ เลซิ่งวูนะเนี่ย6กล่อง ก็สามารถ mix มาเล่นได้แล้วเหมือนกันนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ รุ่น standard ส่วนว่าผมจะแนะนำไว้แค่2รุ่นนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า2รุ่นนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่นิยมณปัจจุบันนะครับผมมันยังมีรุ่น Max นะ รุ่น Max อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมก็รอของเหมือนกันนะครับผมมันเป็น รอสั่งล็อตใหญ่มาอยู่เหมือนกันนะครับพวกอาวุธที่แบบเก่งๆล้อที่แบบเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เหลือ เอาแชสซีนไปเจียนะเดี๋ยวรอได้หมดได้อะไรครบหมดอ่ะเดี๋ยวจะ หาคนเจียหาคนทำให้นะครับเซ็ตรถให้ เพราะว่าผมก็ยังไม่มีความสามารถหรือไม่มีประสบการณ์รุ่นนั้นเหมือนกันนะครับรุ่น Max ก็ เท่าที่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ นาทีเนี้ย งานจีนหรืองานบันไดก็ เล่นได้หมดนะครับ นะเพราะว่า งานบันไดเขาไม่มีผลิตแล้วจริงๆงานจีนก็ไม่มีผลิตแล้วล่ะช่วงนี้อะไรถ้าจะเริ่มเล่นน่ะ ผมว่ารีบ รีบไปหาเซ็ต6กล่องก่อน นะแต่อย่าถ้าถามผมอย่าให้เกิน500จะกำลังดี เพราะว่าเราต้องไปซื้อถ่านอีกนะ กับซื้อที่ชาร์จอีก จบแล้วนะได้เล่น2รุ่นนี้คือลงทุน ไม่เกินพันหรอก ไม่เกิน 1,000 จะได้แข่งทั้งรุ่นนี้และรุ่นนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ Crush Gear ก็ ทุกๆคนก็น่าจะชอบเล่นนะผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นเหมือนกัน โอเคถ้าเกิดมีข้อไหนสงสัยหรืออะไรยังไงอีกก็ เม้นมาถามได้นะครับผมเม้นมาถามได้อยากให้มาเล่นกันเยอะๆขอบคุณครับผมคลิปนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับแล้วถ้าเจอกันในงานก็ทักทายกันได้ครับผมสวัสดีครับ